มุมในมุมของการใช้ศิลปะในแต่ละวันตอนนี้ของเชเป็นไงคะ
ตอนนี้บ่
อือหือ
ตอนนี้ก็ดูว่าอะไรเร่งด่วน <laughs> อะไรเร่งด่วนทำก่อน
อืม
เพราะว่าช่วงสองวันมานี้ก็มัวแต่เร่งทำไอ้ตัวบทความวิจัย
อ๋อ
ที่จะส่งตีพิมพ์วารสารเขาก็เร่งมาว่า
อ่าฮะ
โอ้ยนี่งามมะเนี่ย ถ้าเราส่งไปปุ๊บ
งาม
มันก็จะได้ทันให้บรรณาธิการอะไรเขาพิจารณาอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยขอตัวไปสองสามวัน พอนี้เสร็จแล้ว จริงๆงานวิชาการก็ยังเหลือเยอะอยู่แหละ แต่ว่าไอ้ตัวเร่งมัน มันเบาลงไปแล้วไง ก็เลยมาทำตัวนี้ก่อน เห็นอาจารย์ว่าจะมีคนมาดูงานวันที่สิบ
อ่าฮะ
มาช่วยกัน
วันที่สิบวันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ยเจ็ดเจ็ดแล้วใช่ไหมคะ
<laughs> วันนี้ หกหรือเจ็ดเลย
เออ
เจ็ดแล้วใช่ไหม
อ่ารู้สึกว่า เป็นงานเร่งด่วนใช่ไหมคะ
คือมันก็เหมือนกับว่า คืออะไรที่มันเป็นวิถีชีวิตแล้วเขามาดูเลยนะมันก็จะสบายเรานะนะ แต่ทีนี้วิถีชีวิตเรามันก็ยังไม่ไม่ลงตัวไง
<laughs> เออ
มันก็เลยอ่ะอ่ะเราก็มาแต่งมาอะไรล่ะคล้ายๆมาตบมาแต่งให้มัน พอดูได้หน่อยอะไรเงี้ย
อ่าฮะทำให้เข้ารุ่งเข้ารอยใช่ไหมคะ
ใช่ คือถ้าพวกพืชผักพวกนี้มันลงตัวหมายถึงว่าเราเก็บยอดมันกินตลอดเนาะเราคนที่ตัดยอดกินก็รู้ว่าตัดแล้วก็แต่งแต่งแต่งไปเลยอะไรเงี้ย เหมือน watercress น่ะ
อืม อืม
เราเด็ดเฉพาะอ่อนๆมันไปใช่ไหม แล้วก็ไอ้ที่มันแก่แล้วก็ตัดปื้บไปเลยแล้วเราก็เวียน พอกลับมาจุดเดิมมันก็จะแตกยอดอ่อนอีกแล้ว เนี่ยพอมันเป็นวิถีชีวิตมันไม่ต้องแบบ มาเหนื่อย <laughs> ทำทีเดียว
ไม่ต้องมาออกแรงทำอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
เออ คือมันเป็นงานที่มันมันร่วมกันไปได้นะ
มันเหมือนว่ามันทำความเรียบร้อยไปในตัวใช่ไหมคะ
ใช่ เราเก็บ เก็บปุ๊บอาจจะมีอีกทีมหนึ่งก็ได้ วันนี้ทีนี้เราเก็บผักตอนเช้ายอดมัน
อืม
เอาแปลงโซนนี้นะ แล้วก็ อีกทีมหนึ่งก็รู้ว่าอ๋อโซนนี้เก็บยอดไปแล้วนะ แล้วก็มาตัด ตัดเป็นปุ๋ยไปเลย
อืมอืม
ให้มันเหลือตอสักเท่าไหร่อะห้าเซนสิบเซนก็ว่าไป แล้วเดี๋ยวเราก็เวียนเวียนเวียนไปมันก็กลับมาที่เดิมมันก็แตกยอดใหม่
มันเหมือนอะไรนะ พืชผักหมุนเวียนใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้การทำของเราก็เป็นทำหมุนเวียน
เด็ดยอดให้มันหมุนเวียนไป
แล้วก็ต้องใจกล้าที่จะทำลายหรือว่าปรับปรุงด้วยใช่ไหมคะจะ
ได้ต้องกล้าตัดมันเลย
เออจะเรียกว่าทำลายเดี๋ยวไม่เหมาะอีก <chuckles> เรียกว่ากล้าเปลี่ยนแปลง
<laughs> เนี่ยพอเห็นไหมไม่ได้เก็บมันก็
<chuckles> เขาก็เย้ยยอยไป
มันก็จะไปของมัน แล้วถามว่าเราจะกลับมาเด็ดกินไหมไม่แล้วนะเพราะมันแก่แล้ว
เออ
เราก็ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่นะ
มันเหมือนว่าเป็นการช่วยช่วยพี่น้องที่ทำฝ่ายกสิกรรมด้วยไหมคะ
ใช่ครับ
อืมเห็นไหม เขาเรียกว่าอะไรนะโคกเนี้ย โคกนี้เชทำเรียบร้อยมากเลยนะคะ สม
ไม่แล้วก็ไอ้ตัดกิ่งมันเนี่ยก็ซอยซอยหน่อยก็ดีครับมันจะได้ดู สะอาดสะอ้านตา
ตัดกิ่งซอย
<laughs> ก็คือเราตัดกิ่งลงมาเราก็แบบซอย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 เหมือนเหมือนใบกล้วยเลยพวกเนี้ย
ๆอ๋อ ทำให้เล็กลงอะเหรอคะ
ใช่ใช่ซอยซอยให้เล็กลงมันจะได้
แล้วก็จะเป็น เป็นปุ๋ยง่ายๆด้วยเนาะ
ประหยัดเนื้อที่ ย่อยย่อยง่ายแล้วก็ไม่ไม่รกตา
โอ้โห
มันก็จะไม่ดูน่ากลัวคือคนน่ะกลัวแปลงเกษตรแบบนี้กลัวว่ารกแล้วมันจะมีมาลงแมลงมีอะไร
<chuckles> มันบาง
คือมันก็มีแหละ
บางครั้งไม่ใช่ความรกอย่างเดียวแล้วมีสัตว์นะ มันเป็นความที่สะดุดล้มหรือว่าเดินไม่ได้ไม่ไม่คล่องตัวไงคะ
อ่า เนี่ยอะไรพวกเนี้ย
อืม
เราก็
เป็นหลุมเป็นบ่อ โดยเฉพาะช่วงที่ทำแปลงอะไรขุดหลุมอะแปลงร่องน้ำอะ
อ่า เดินแบบขาขาเพชรขาแพงมา
ตกหลุม <chuckles> เออ คนเก็บผักขาเคล็ดค่ะ <chuckles>
เออ คือไอ้ความเป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ยมันก็ไม่ได้แค่เรื่องสวยงามมัน
นี้นะคะ
มันจริงๆมันไม่ได้ถูกคิดมาจากความสวยด้วยซ้ำไปอะ
อ่า
มันถูกคิดมาจากเรื่องความปลอดภัยการจัดการง่ายอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ แล้วโคกเนี้ย ตอนที่รกๆอ่ะ แล้วเชมองเห็นภาพนั้น เชรู้สึกยังไง และเชคิดว่าเชจะทำยังไงให้เกิดภาพอย่างนี้แล้ว ภาพปัจจุบัน หรือว่าตัดเลย
รู้สึก มันก็รู้สึกไอ้อันนี้นะว่า คือเราอยู่กับมันได้ <laughs> แล้วเราก็อยู่กับมันมาตลอดเลย
เออเออโอ้
แต่ว่าถ้าจะโชว์เนี่ยมันโชว์ไม่ได้
อ๋อ
รู้สึกเท่านั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเนี่ยพวกเนี้ยเราจะเอาดินมาใส่เพิ่มไหมครับ
เหรอคะ
ถ้าเราไม่ตัดยังไงดินมันก็ถมไอ้พวกนั้นไปอยู่ดีแหละ
อืม
เพราะมันมันไม่ได้เป็นระเบียบมันไม่ได้เห็นเป็นกอกอแบบนี้ไง
อืม
มันไม่รู้ใบไหนอยู่ตรงไหนแต่อย่างเงี้ยเออมันยังพอเห็นได้เอ้ย
<chuckles> มันกลมกลืน
มีกอมีกอนี้เราก็ถมเว้นเว้นไว้นี่ถมเว้นเว้น
หลังจากนี้เราจะนำดินมาใส่เพิ่มเหรอคะ
ใช่ครับเพื่อเพื่อให้มันย่อยไอ้พวกเนี้ย
อืม แล้วจะปลูกอะไรเพิ่มไหมคะกอเนี้ย
สิ่งวัตถุ มีเรามีต้นอย่างนี้เยอะเลย
โคกเนี้ยโคกเนี้ย
ต้น พืชผักสวนครัวเราเนี่ย
ต้นกล้าเหรอคะ
ใช่แล้วก็ไอ้พวกดาวดอยวอเตอร์เคสอะไรนี่ก็มาปักเพิ่ม
อืม
แล้วก็ต้องดูแต่ละพื้นที่ด้วยว่าตรงไหนมันไม่ค่อยมีแดดนี้ เราก็ปลูกอ่อมแซบป่า ตรงไหนแดดเยอะก็ปลูกอ่อมแซบบ้าอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ใช่ว่า <laughs> ตรงไหนฉันก็จะลงแบบเดียวกันทั้งหมด มันก็จะยากจัดการไงไม่งั้นก็ต้องมาแต่งกิ่งให้แดดมันเข้า
อืม อันนี้พอแล้วเหรอคะสำหรับกิ่งกอไผ่
พอแล้วอันนี้ไม่รู้อะไรนะ
น่าจะเป็นที่เราไม่ใช้
วัชพืช
สูงแล้วค่ะ อันนี้สูงแล้วค่ะ